โอเคนะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม Bird Gamer กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นในโหมด rank เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นทันจิโร่นะใน ในชุดนักนักเรียนนะหรือชุดสูทวะ รู้คล้ายๆชุดสูทเลย นั่นจะเป็นชุดนักเรียนแหละเนี่ยของเนซุโกะก็มีครับ วันนี้จะมาเล่นทันจิโร่กัน มา แล้วก็เอาตัว sup เป็นใครดีวะ เนซุโกะไหม นี่ครับก็เป็นพี่น้องกัน เอาไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อยกันนี่แหละเออมันจะได้แบบ มีฉากเท่ๆนะ เวลาแบบชนะ แล้วก็เอ้ยมีฉากน่ารักน่ารักสำหรับคู่นี้นะครับ มา ลำดับด่านก็สุด เฮ้ย เอา <laughs> เจอคนเดียวกัน เฮ้ยกูกดผิดแป๊บนึงใจเย็นครับโอเค ที่สั่งให้ ศัตรูหลับได้โดยการ ส่งเสียงเข้าไป หลับ ทันจิโร่มันจิตใจมันแข็งอืม จิตใจแข็งแข็งดังหินผา หรือเปล่าวะ เฮ้ย อะไรกูกันอย่าจับอย่าจับกูพอละ หลบไหมงั้นน่ะหลบ อะไรมันจะจับอย่างเดียวเลย เอาอีก แล้วก็ฆ่าควงน้ำ โอเค แป๊บเดียว ตีมันครึ่งหลอดเกินครึ่งแล้ว อย่าจับกูนะอย่าจับกูนะกูกลัววิ่งก่อนแป๊บ ถ้าจับมันระยะยาวเลยในระยะไกล โอ้โตโตอะไรวะ โอ้โอ้โอ้ ผมผมเกลียดเสียงไอ้ตัวตัวนี้มากเลย เนี่ยเอ็นมูเนี่ย มันจะฟินอะไรขนาดนั้นวะ เออ เรียบร้อยตาแรก เออเสียงร้องก็ มาครับ เป็นอสูรที่รอดจากการให้เลือดของมูซันมา หนีแก เออคือได้เว้ย โอ้ยเออหลบ โอ้ไม่ ฮึบหลบเนซุโกะ ลุย ไม่ปล่อยการนะ เฮ้ยโดนด้วย เหี้ยถ้าจับแม่งอย่างยาวครับ อือหือ ถ้าจับมันอีกแล้ว แม่เอ้ยอ่ะ ไม่ อย่าจับกูไว้เอ้ยหนีหนีหนีมันจับเราอีกแล้ว เฮ้ยเว้ยละหลบทีนั้นหลบด้านข้าง เป็นไงครับ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าบอกว่าจะจับกูอีกอะไม่นะ ไม่นะ ไปเลยเนซุโกะ สู้กับอสูรโอ้โห ไม่ทันได้เป็นขยับเกือบเกือบเฮ้ย กันก่อน อุ้ยเกือบครับ อืมอืม เฮ้ยเนซุโกะ เฮ้ยโอ้โหเนซุโกะสาบังให้เมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจับ เฮ้ย เฮ้ยอีกแล้วจะจับดีนะไม่โดน <laughs> สองตาแล้วเว้ย วิ่งละดาบไม้แหละเอาดาบไม้หวดเลย มาคามอนเข้ามาเลยเฮ้ยชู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 หนีไหมหนีไหมอ่ามาแล้วต้องหนี เนซุโกะเอ้า เฮ้ยเนซุโกะบังได้ดีเอ้ย อาจจะจับอีกแล้วใช่ไหมกูรู้ดีนะไม่ได้ ปึ๊บ ปึ๊บเบ่งพลังเรียบร้อยกูเบ่งพลังแล้วนะกูเบ่งพลังแล้วกูวิ่งเร็วขึ้น เออเอา มันจะจับกูอีกแล้ว <laughs> อย่า คาถาน้ำ ชิโนคาตะ เอาไปเลย ตีอยู่นั่นแหละโอ้ มันใช้ครั้งที่สองมันได้เพราะว่ามันใช้ มันใช้อะไร คือที่หลังอะถ้าใช้ทีหลังอะเราคนที่ใช้ทีหลังอาจจะได้ครับคนใช้ก่อนไม่ได้อะ หาไม้ตายเนี่ย สวัสดี ไปเลยเนซึโกะเนซึโกะออกมา เออเกือบตายเกือบตายไปปล่อยพลังอีกไหม ปล่อยพลังอีกใช่ไหมเสร็จอืมเรียบร้อยทำขนมปัง เผา ทำขนมปังจนแบบเล่าร้อนนะครับ อืมนั่นแหละเล่าร้อนจนเผาศัตรูตายมั้ง ใช่ปะ เรียบร้อย <laughs> เผาเลย นี่คลื่นคลื่นของไฟเผา เรียบร้อย หอมมาก ขนมปังหอมทีเดียว ดีมากน้องพี่อืม เนซุโกะนี่โมเอะซะเหลือเกินนะเฮ้ยไม่ไม่ดิโลลิชัดๆผมว่านะ ได้เป็นสามพันหนึ่งลายเมื่อกี้
成仏してください。ここで殺すには惜しい。
มา
まだお前は肉体の全盛期ではない。
เจอกับ เรื่องนี้เราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ดูไอ้ ฉากเครดิตตอนจบมัน ขนมปังปิ้งเข้ามา เฮ้ยถือเฮ้ยกูสาคุยแล้ว เออ <laughs> นี่ใช่ไหม พูดได้ก่อน เอาเฮ้ยลบลบโอเค โอ้ยได้ละ มันก็ถือว่าเล่นเป็นอยู่นะ ในในระดับหนึ่งนิดหนึ่ง เออโดนอีกแล้ว เฮ้ยหลบหลบก่อน เราเราก็จะเคาน์เตอร์ผมก็จะเคาน์เตอร์เมื่อกี้ ทำอะไรจะเคาน์เตอร์กูไหม ไม่ให้หรอก จับเลยแล้วกันเอาหัวมงอื้อหัวโขกแล้วฟาด เป็นไงเป็นไง คุย คุย เข้ามาดิเข้ามาดิ กูชาร์จอะ อะไรนายอะไร เออเฮ้ยอืมโอเค ทำอะไรวะ นี่เรียบร้อย ท่ากระแสน้ำตกเว้ย เดี๋ยวท่ากระแสน้ำตกกูอ่ะ อืม อะไร อืมได้อยู่มันแช่มันรู้สึกมันมั่วๆไงรู้ครับเริ่มมั่วเริ่มมั่วเออ จับจับ <laughs> กูหลอกเว้ย หัวกูแข็งดังหินผาอีกเหมือนเดิม อืม ปุ๊บ มันนงมันในอะไร <laughs> เออ เอาท่านี้ไปกินเออ แล้วก็ท่านี้ ปึ๊บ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 ปั๊บ เลสโกอืมโอเค เอ้ยจะเคาน์เตอร์แล้วมันกดไม่ติดฮะ ไม่อยากใช้ใส่เกจพลังตอนนี้ เก็บไว้ใช้ดีกว่า <laughs> รีบหนีไปไหน อืมเรียบร้อย น้ำตกแบบไร้สิ้นสุด ขาเนี่ย มาแล้วลองเจอท่าไม้ตายข้าบ้าง <laughs> เดี๋ยวปุ๊บเบ่งพลัง มาเลยเนสโกะ โอ้ย เบ่งพลังขั้นที่สอง ทันจิโร่ ทันจิวงลุยเลยทันจิวงสามทีติดทำให้ตายไปเลย อย่า ทำขนมปัง แบบโคตรเร็วโคตรพ่อโคตรแม่เร็ว นี่มองเห็นปะ อืม หอมมาก กิยูโดนโดนไฟของการทำขนมปังเผา <laughs> มันโมโหแหละมันเตียวเตียว อย่า ไม่ตายงั้นเหรอ ตายซะเรียบร้อย ฟันทีครับตายเลย ดาบไม้ เรียบร้อย จบ
今日のフランスパンの焼き具合はどうだ？
ดีมาก อืมนี่ไงชุดนี้ของเนซุโกะว่าเป็น อะไรนะคาบขนมปังไว้นะเนี่ย ที่ทันจิโร่ทำเมื่อกี้ ซีซั่นที่สามไงมาละ ใครวะเนี่ย
ここで殺すには惜しい。
ลุยเลยแล้วกัน อะไรนะ ได้มาจากพ่อของทันจิโร่นะ ให้มาปานตะวัน ที่แบบปีศาจทุกตัวกลัวหมดนะ เอาจริง ทันจิโร่เนี่ยคือผู้ผู้สืบทอด แต่ทันจิโร่ยังยังไม่ได้ถึงครึ่งของคนนั้นเลย เฮ้ยลืมใช้กระบวนท่านี่หรอ อ่ะเดี๋ยวกูใช้บ้าง กระบวนท่า อะไรกระแสน้ำวน เอามันไม่เข้ามา ไม่ใช้เลย กระแส กระแสน้ำวน โอเค กระแสน้ำวนไปครับ นี่ตีโชว์ลือขึ้น มาเลยครับมาเลยครับ ไอ้ไอ้ มาเลย อืม มีการจับโด อืมเผลอเดียวเผลอไปเดียวเผลอเดียวกูจะตายแล้วอืม กูมีไอ้ท่าเนี่ย เออ คือทันจิโร่เลย ล่วงแล้วกู วิ่งวิ่ง อย่าลืมท่านั้นอย่าลืมท่านั้นเรามี ไอ้ท่าท่านี่ไงท่านี่ไง ท่านี่ไงแล้วจับเออหัวโขกเลย อย่า ขนาดเนซึโกะเนซึโกะเอาหัวเอาหัวหัวโขกทันจิโร่นะหัวเลือดเลยทีเดียว อืมฟู มันเอาบ้างไอ้ท่าเนี่ย ทำอะไรวะนะ มาบ ปึ๊บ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 มาบอืมพอแล้วพอแล้วอืมแล้วก็วิ่ง เออเคาน์เตอร์ไป เฮ้ยเคาน์เตอร์สองคนแล้ว เชีย บอกแล้ว เล่นทันจิโร่ล่างเนี้ยมันโหด เนซึโกะเออสวย สวยงามครับ เฮ้ย เฮ้ยโดนเหรอ ไม่ละไม่ตายหรอกเฮ้ย ดีนะกูกันได้ เรียบร้อย ตาแรกอ่อยให้ไง เห็นแบบ อ่อยให้ก่อน เข้ามาดิ เข้ามาดิไม่เข้าอ่ะ นี่เคาน์เตอร์ แล้วมันรอจังหวะเคาน์เตอร์อยู่แล้วไง ปึ๊บอืมเนี่ยไม่หนีเหรอไม่หนี เคาน์เตอร์เลยตัวนึงเฮ้ย ใจเย็นครับ เอานี่ไปกิน แล้วเอาท่าไม้ตายไปกินเลยนะ เลเวลสามเลยไหมแรงแน่ๆน่าจะแรงมาก ถ้าเลเวลสามอ่ะ หาทำขนมปัง หมดไหมไงยังเหลืออีกยังเหลือนิดนึง หมดละข้าไม่ตาย จู้มันคงไม่เข้ามัวแล้ว <laughs> แต่ก็ช้าไป ช้าเกินไปแล้วเจ้าเป็นอาจารย์ภาษาอะไรเนี่ยให้ลูกศิษย์ตบได้ ฮือ <laughs> เคาน์เตอร์ติดทุกดอกเลย ปับปับ ทำอะไรอ่ะ เออ โอเตอร์มกไร โอ้ ไปเลยเนซึโกะ โอ้ย ท่าจับแม่งไกลมาก เข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิ เครือจับเนื้อ หรือว่ามันจะเล่นแต่จับในตอนนี้ ไม่ได้เปลี่ยนแผน ไปตายซะ ย่าเรียบร้อย จบแล้ว <laughs> คือขึ้น cutscene นี้ตายแน่ๆ
疲れない息の仕方を。
เนี่ยครับ มาเล่นในชุดในชุดแบบตลกกันบ้างนะในชุดแบบจริงจังกันเยอะละ นี่ ทำขนมปังก็ฆ่าคนได้ไง ไฟเผา ดีมากเนซึโกะอืม เป็นตัว support ที่ดียิ่งจริง ร้อย คนใหม่ มา เข้ามาดิ กูจะเคาน์เตอร์ไว้รอเนี่ย อะไรยืนกัน ยืนกันโอ้โห เล่นเล่นท่านี้แล้วสินะ แล้วเราจะแบบปุ๊บ ว่าแล้วต้องเล่นท่านี้เอาไปเออ <laughs> เอาอีกไหมท่านั้น เอาไม่ไปกิน กระแสน้ำวน เฮ้ยให้มันได้ก่อนโอเคหลบ เฮ้ยได้อยู่ กระแสน้ำวน เออโดนอยู่ ฮือฮือไม่ทันเว้ย ทันเว้ยเข้า เฮ้ยไม่เข้า มันจบแล้ว มันจบแล้วจับเลยแล้วกัน ยังไม่ต้องใช้ท่าไม่ตายหรอกแค่นี้ เสื้อขาด มีเอฟเฟกต์เสื้อขาดแต่เสื้อไม่ขาดครับคืออะไรวะ เข้ามา เข้ามา เข้ามาดียืนกันทำไมเนี่ย นี่ มันส่งตัวซับมาก่อน เออในวันนงวันใน นั่นแหละ เหมือนถึงกูไปตีโง่หรอก นี่คือการหลอก อย่าเป็นชุดไว้เลยเนซึโกะ โอ้ยตัวซับมันขวางเหรอ เฮ้ยโดนอยู่โอเคมันเคาน์เตอร์ติดละครั้งหนึ่ง หลบใครจะยอมโดนให้โง่ <laughs> เอาข้าวมาตายไปกินเลยกูขอละเลเวลสอง อืม แต่แต่ถ้าไม่ตายของทันจิโร่ในร่างใน ดาบธาตุน้ำนี่เป็นการทำขนมปังเป็นไฟนะ ผสมไฟและน้ำเออเข้าไปโดนทำไม เวละ อืมในโดนมันฟันละ ใน ตายซะ แต่กูไม่ตาย ว่านะ ไม่มั้งไม่มั้งเออฮะ ไม่ตายหรอก อยากเคาน์เตอร์เอ้ย เออเนซุโกะดีมาก ดีมากเลย มีเซนเนซุโกะอยู่ในทีมมันดีจริงๆครับ โอ้ยอ โอ้ ไปเลย ทำอะไร กันกันทำไมวิ่งเข้าไปจับเลยแล้วกัน จับเลยแล้วกันเออหัวโคก อย่า แล้วก็วิ่งเข้า เข้าไว้เข้าไม่จะเข้ามาทำไมก็รู้ว่าเราเคาน์เตอร์ยังจะวิ่งเข้ามาไม่เข้าหรอกหรอก มันคงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเน็ต <laughs> เน็ตกู เดี๋ยวครับเฮ้ยคืออะไรคืออะไร เฮ้ยหรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย อ๋อเน็ตมาแล้วโอเค กันกันก่อนปึ๊บ ปึ๊บเมื่อกี้เน็ตไปครับเมื่อกี้เน็ต บอกเลย เฮ้ย เออได้ละ มันจบละ ท่านกิยูครับตายซะ ผมได้แรงจนเยอะละพอแล้วอืม
疲れない息の仕方を。
เออนะ บางทีก็เจอเจอแต่คนเก่งเกินไปมันก็แย่นะ เสียแรงอย่างเดียว เรียบร้อยโชคร้ายของเจ้าที่ไปเจอข้า
今日のフランスパンの焼き具合はどうだ？
อืม เรียบร้อยครับแรงเอกเลยล่ะ สามพันสามเกินความคาดหมายอีกเนี่ยตั้งไว้แค่สามพันสองเอง มาตัวใหม่ๆอ่ะ เล่นสนุกดี พวกนักล่าอสูรก็เล่นสนุกหมดแล้ว แต่อาคาสะมันสุดแล้วเฮ้ยเล่นกับคู่ดิสำหรับผม นอกจากเล่นกับคู่ได้ไง เออ ในเกมเนี้ย เอาจริงอาคาสะกับเรนโกคุเนี่ยสองตัวเลย number one เลยว่ะ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ พูดอะไรมึงเนี่ยไปละ